วันนี้ครับคุณผู้ชมผมก็มาอยู่ที่บูธของ Great Wall Motor ครับ และหนึ่งในรถที่เขาเอามาโชว์นะครับ อยู่บนเวทีเลยครับ ก็คือตัว Ora Grand Cat ครับ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้จำหน่ายนะครับ คือเขาแค่เอามาโชว์ครับ เพื่อจะดู feedback ของคุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้านั่นเองครับว่าให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้า feedback มันแรงนะครับ ก็แน่นอนว่าทาง Great Wall Motor เขาจะเอาตัว Ora Grand Cat คันนี้มาจำหน่ายแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสำหรับ Ora Grand Cat Coupe เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีมอเตอร์ สอง ตัว แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลา สี่จุดสาม วินาที และถ้าวิ่งนะครับต่อหนึ่งการชาร์จจะได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันนี้คือตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แต่ที่สำคัญครับ คุณผู้ชมคิดว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบคันครับ ว่าตัว Ora Grand Cat คันนี้มีลักษณะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับ คือถ้าคุณดูด้านหน้าโดยรวมเลยนะ คือผมบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆเลย คือ Ora Grand Cat ก็คือคล้ายๆนะครับ Ora Good Cat นะครับ แต่ feeling มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ คือถ้าคุณพูดถึงตัว Ora Good Cat อันนั้นจะเป็นไซส์แบบมินิมินิน่ารักน่ารักหน่อย แต่คันนี้คือถ้าคุณดูจากกระโปรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ หรือว่ารูปทรงโดยรวมเลยก็ว่าได้นะ คือมันเป็น feel แบบคูเป้เลยก็ว่าได้ครับ มันได้ feel เหมือนแบบกึ่งๆ premium car luxury car อะไรแบบหรือว่าซูเปอร์คาร์ก็ว่าได้ครับ feel แบบนั้นเลยโดยประมาณครับ และไฟหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบกลมๆเหมือนกับตัว Ora Good Cat แต่ว่าไฟหน้าเนี้ยคือมันจะอ้วนและใหญ่กว่านั่นเอง ซึ่งมันจะมีเสน่ห์มากกว่าเมื่อคุณเปรียบเทียบแล้วสำหรับผมนะ คือตัว Good Cat อ่ะมันจะแบบกลมๆอ้วนๆอวบๆหน่อย แต่เนี่ยคือมันจะบางแบบพริ้วเลยก็ว่าได้ก็คือเป็นสายแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนั่นเองครับ แต่นั่นคือด้านหน้านะ แต่ถ้าคุณดูด้านข้างนะครับ อันเนี้ยคุณจะเห็นอะไรได้หลายอย่างเลยว่ารถคันนี้รูปลักษณ์หน้าตามันเป็นอย่างไรครับ คือด้านข้างเนี่ยคือบอกเลยว่ามิตินี่ค่อนข้างยาวเลยครับ ถ้าคุณเอา Good Cat มาวางนะ โอ้โห คนละเรื่องเลยนะครับ อันเนี้ยคือใครที่แบบชอบ Good Cat อยู่แล้ว แต่แบบเออเฮ้ยมันเล็กเกินไปพื้นที่มันไม่ค่อยกว้าง มันไม่ค่อยสปอร์ต มันไม่ค่อยเร้าใจ คันนี้ก็ถือว่าจะตอบโจทย์เลยครับ ดีไซน์ของล้อก็เรียกว่าเป็นมิติใหม่ก็ว่าได้นะ คือถ้าคุณดูนะ <laughs> มันเป็นแบบกลมๆแบบนี้เนาะ คือถ้านึกถึงตรงนี้ผมจะนึกถึงไฟหน้าของตัว Grand Cat เลย คือได้ก็เหมือนเอาดีไซน์ไฟหน้ามาวางอยู่ตรงนี้ แต่นี่จะเกี่ยวกับในเรื่องของ Aerodynamic หรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ แต่เผลอๆเนี่ยคือเขาเอามาโชว์เฉยๆนะครับ ในเรื่องของสเปค ในเรื่องของรายละเอียดที่แบบสมมุติถ้าเขาเอามาอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับ ก็แนะนำว่าคือทาง Great Wall Motor เขาก็จะทำเหมือนเป็น survey อยู่แล้วอะถามคุณลูกค้า ถามคุณผู้ชมว่าเออเฮ้ยเราคิดยังไงกับรถคันนี้ เป็นยังไงบ้าง ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็ลองแบบ feedback เรื่องนี้ก็ได้เนาะถ้าเราอยากได้ดีไซน์ของล้อเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณพูดถึงยางนะครับคุณผู้ชมยางที่ใช้นะครับจะเป็น Michelin นะครับ Pilot Sport นะครับ อี วี อยู่ตรงนี้เลยนะฮะมันเขียนอยู่นะครับขนาดไซส์นะครับจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ สองสามห้าทับ สี่ห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือดีไซน์ของล้อแล้วก็ยางของเขานั่นเองนะครับ คันนี้เขายังไม่ให้เปิดประตูเข้าไปนะครับ คือมันเป็นกฎของเขานะครับ แต่ถ้าคุณซูมเข้ามาดูข้างในนะครับ คือมันดูสวยอยู่พอควรเลยนะ มันได้ feel แบบพรีเมียมหรือว่า Luxury Car ก็ว่าได้นะครับเนี่ยใครอยากได้แบบเข้มๆแบบเนี้ย คือถ้าคุณเปรียบเทียบอย่างที่ผมเปรียบเทียบประจำก็คือตัว Good Cat เนาะ คือ Good Cat มันจะได้สไตล์แบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แต่เนี้ยไม่ว่าจะเป็นโอเคภายนอกสีชมพูเนี่ยมันดูน่ารักเลยแหละ แต่ถ้าคุณแบบเอออยากได้แบบ feel ๆก็อาจจะดูสีดำหรือสีขาวเนาะ แต่ข้างในเนี่ยคือแบบโอเคเลยคนละ feel เลยโดยประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าคุณดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากข้างในนะครับ คือตรงกลางที่เป็นแท่นตรงกลางนั่นนะจะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างเช่นพวกแอร์นะครับ แต่ถ้าคุณดู detail ต่างๆอ่ะมันจะมีตรงพวงมาลัยไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงก้านข้างใต้นะครับ คือมันจะเป็นธงเหมือนรถแข่งอะครับ คืออันนั้นก็ได้ความสปอร์ตเหมือนกัน แล้วก็มีปุ่มแดงๆ ถ้าให้ผมเดานะ คือมันจะเป็นปุ่มแบบพวกโหมดสปอร์ตซูเปอร์สปอร์ตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ และถ้าคุณมาดูข้างหลังนะ มันอาจจะ reflect นิดนึงขออภัยนะครับ เพราะเขาไม่ให้เปิดประตูจริงๆ คือแน่นอนมีแอร์ด้านหลังให้ leg room ถือว่าเหลือเฟือ เวลาเรานั่งนะครับ คือถ้าดูจากตัวเบาะเบาะค่อนข้างยาวนะครับ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัว Ora Good Cat อะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณนั่งด้านหลังอะครับ คือเบาะมันจะสั้นนิดนึง แต่การที่เบาะมันสั้นอะมันทำให้มี leg room ที่มากขึ้น แต่เนี้ยคือมี leg room ให้อยู่แล้ว แต่ว่าเบาะของเขาก็ยังยาวอยู่ครับ แต่ว่ามันจะดูแบบเอนนอนๆนิดนึงนะ เออ ถ้าคุณดูจากตรงเบาะมันจะดูแบบเออนอนนิดนึง คือมันไม่ได้นั่งแบบชันอย่างเงี้ย มันจะแบบอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่เปิดประตูนะครับ คือเรากดจากตรงนี้นะครับ มันก็ให้ความไฮเทคเข้าไปอีก และด้านท้ายครับคุณผู้ชม ทรงเป็นแบบคูเป้เลยนะครับ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะของตัว Ora Grand Cat นั่นเอง ผมชอบนะ รถไฟฟ้าแต่ละค่ายที่นำมานำมาเรื่อยๆนะ ก็คือแบบพัฒนามาเยอะนะ ไม่ใช่แค่เป็นทรงแบบกระทัดรัดทันสมัย modern modern หรือว่ารถแบบสำหรับอนาคตไม่ใช่แล้วนะครับ คือจะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตเร้าใจ เรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเราดูตรงๆแบบเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่นะ คือแบบสำหรับผมอะเออมันดูแบบก็กึ่งๆน่ารักนะ มันดูแบบอวบๆนิดนึงนะ คือแบบถ้าคุณดูด้านหน้าหรือว่าด้านข้างอะมันจะดูแบบพริ้วๆเลยอะแต่ตรงเนี้ยโดยเฉพาะตรงเนี้ยไฟท้ายเนี่ย กลมๆแบบเนี้ยอ้วนๆใหญ่มากเลยนะเนี่ยผมเอามือมาวางเนี่ยคุณสังเกตว่าเนี่ย ประมาณ <laughs> สามมือเลยเยอะมากครับใหญ่มากครับแต่คือมันจะทำให้แบบมันออกบูดๆมาด้านข้างนิดนึงเลยดูอ้วนๆนิดนึงนะครับแล้วก็กระจกด้านหลังตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีดำมืดทึบไปเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันแต่ก็ต้องดูว่าเมื่อนำมาที่บ้านเราแบบขายบ้านเราแบบ Official เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วมันจะสามารถทำเป็นแบบมืดแบบนี้ได้ทั้งหมดหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับแต่ถ้าคุณพูดถึง Great Wall Motor โดยรวมอยู่แล้ว คือหายห่วงเลยครับในเรื่องของออปชันไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบความปลอดภัยอย่างเช่น blind spot หรือว่าระบบช่วยจอดนะครับ ผมเชื่อว่าระบบที่เราคุ้นเคยกันที่มีในตัว Haval เอช ซิก Ora Good Cat Haval Jolion ก็จะนำมาอยู่ในตัวนี้เผลอๆอัปเกรดไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับ แต่อันนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่าเขาแค่นำมาโชว์เฉยๆนะครับว่ารอ feedback ว่าเอ้ย Ora Grand Cat อะได้ feedback ดีหรือไม่ดีหรือว่ามากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าถ้าเราได้ feedback ที่ดีแน่นอนเขาเอานำมาขายเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเลยครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถคันนี้ หรือว่าคิดว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ